โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูเหรียญหลวงปู่ทองพูนนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกรูปเหมือนนะครับ หล่อรูปเหมือนนะครับ หลวงปู่ทองพูนนะครับ วัดบ้านไร่ชาวเหนือนะครับ จังหวัดราชบุรี เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน้าแกแล้วนะครับ ก็จะมีพวกขี้เกลือสนิมอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับหลวงปู่ทองพูนนะครับ นี่ครับข้างๆเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับที่ที่ระลึกหล่อรูปเหมือนครับ หลวงปู่ทองพูน วัดบ้านไร่ชาวเหนือ จังหวัดราชบุรีนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนะครับ
นี่ครับที่ระลึกหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ทองพูนนะครับ
เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มีคำว่าลุนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยครับ